สวัสดีค่ะช่องแม่เพรียว ชาแนลจ้าวันนี้แม่เพรียวจะพามาชมเอ แหล่งน้ำธรรมชาตินะคะ ของบ้านเฮานะคะ ของเอไทยบ้านเอโพนม่วงแล้วก็ไทยบ้านกุดฮูค่ะ คนต่อด่างเขียวกันนะคะนี่เบิ่งนี่ค่ะท่านผู้ชม แหล่งหาปูหาปลาของอีสานบ้านเฮาค่ะท่านผู้ชมบรรยากาศคักขนาดเลย ทุ่งนานกว้างไกล แล้วก็แหล่งหากินกันจะในห้วยในห้องในห้วยค่ะ หาปลาหาปูกินแบบธรรมชาติบ้านเฮาค่ะท่านผู้ชม คักขนาดเลยบรรยากาศ ห้วยนี่ก็ไหลไปฮอดบ้านกุดฮูค่ะห้วยนี่มาจากเอบ้านโพนม่วงนะคะเดี๋ยวแม่เพียวก็จะไปถ่ายตรงนี้ต้นขั้วมันนะคะนี่ ตึกสะดอกตึกสะดุ้งเขาก็มาตึกตรงนี้เลยค่ะท่านผู้ชม ขนาดเลยเบิ่ง แล้วก็ธรรมชาติเอ บ้านเฮานะคะ โอ้เห็นหลังคาลิบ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 นั่นแหละค่ะ บ้านกุดฮูค่ะคุณ ทุ่งนาคักขนาดเลย แม่เพียวกับมาทางลัดนะคะนี่ เสียงน้ำค่ะท่านผู้ชม คักขนาดเลยบรรยากาศ ท้องทุ่งบ้านเฮา นะคะ บนเสียงน้ำค่ะ เสียงน้ำดังขนาดเลย แล้วหนูย่างไปข้างหน้า คิด นะคะมงมาไม่มีมดค่ะท่านผู้ชม เบิ่งน้ำค่ะ เต็มตะลิ่งเลยนะคะในเบิ่งเนี่ย ขนาดเป็นพายหรือเป็น พายพายเก็บกับเก็บกักน้ำค่ะ ตึกสะดอกตึกสะดุ้งก็ตึกแถวนี้แหละค่ะท่านผู้ชมหาปูหาปลาตกบักตกเบ็ด ขนาดเลย พอดีมาธุระอยู่บ้านใต้นะคะ ก็เลยได้แวะมาชมทุ่งค่ะ บ้านเฮาค่ะท่านผู้ชมคักขนาด มองหากกหากินมีค่ะ ไม่ได้อึดยากนะคะหาปงหาปลา เบิ่งค่ะแหล่งน้ำธรรมชาติบ้านเฮานะคะนี่ ไม่ได้อึดยากค่ะท่านผู้ชม โอ้ เข้ามา ขอพูดเท่านั้นเลยนี่ ไปเลยเดี๋ยวหนูย่างเอา ลองสั่นนิดนึงนะคะท่านผู้ชม เบิ่งแหล่งน้ำธรรมชาติค่ะบ้านเฮาค่ะ ลองจากสั่นนิดนึง คักขนาด ห้วยนี่อย่างยาวเลยนะคะห้วยนี่ไม่เพี้ยวยากอะค่ะพุทธเท่าพุทธขี่มอไซค์นำหน้าแล้ว เจ้าขี่ไปถ่ายอยู่เทียงก็ได้ปะ นี่นะคะนี่ ตรงนี้เห็น เขาน่าจะตึกสะดุ้งค่ะนี่ สะอาดสะอ้านหมดเลยตรงนี้ บัดเออันนั้นฝนตกแห้งกับปลาก็ขึ้นมา สะออนน้ำหมอกน้ำไม้ เขียวขจีค่ะ กองสัตว์นิดนึงเด้อไม่เพียวย่างค่ะ เมื่อย แหล่งน้ำธรรมชาติบ้านเฮา ที่หาอยู่หากินของเอชาวบ้านครับชาวบ้านอีสานบ้านบ้านเฮาแหละค่ะท่านผู้ชม แม่เพียวขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพียว ชาแนล ด้วยค่ะผิดถูกไงว่ากันนะคะช่องมหาธรรมค่ะขอบคุณค่ะฝากกดติดตามแม่เพียวนำเลยจ้า ช่องใหม่ค่ะพูดเป้าพิษเป้าถึก อย่าว่ากันนะคะ